สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเราในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องเล่าน่าสนใจเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงสองตัวในบ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับผม
เจ้าข้าวค่ะ เป็นสุนัขไทยหลังอานพลังเยอะมากร่าเริงสุดๆ
ครับ
กับอีกตัวคือเจ้าเหมียว แมวลายสลิด อันนี้จะรักสงบมากๆเลยค่ะ
อ๋อ หมากับแมวคู่คลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนิสัยนี่คือต่างกันสุดขั้วเลย ข้าวเนี่ยอยากเล่นอยากวิ่งตลอดเวลา
ครับ นึกภาพออก
ส่วนเหมียวนี่คือขอแค่เงียบๆได้นอนก็พอใจแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ
อืมอืม
ทีนี้ไอ้ความต่างนี่แหละค่ะ มันก็เลยนำไปสู่สงครามย่อมๆตอนเช้าประจำเลย
ยังไงครับ ตอนเช้า
ก็คือพอข้าวตื่นปุ๊บเนี่ย พลังเขาเยอะใช่ไหมคะ ก็จะแบบห้องห้องตื่นได้แล้วเจ้าเหมียวไปวิ่งเล่นกัน เสียงดังเลย
อ่าฮะ กวนแต่เช้าเลย
ใช่อ่ะ แล้วเหมียวที่กำลังแบบสบายๆอยู่ก็รำคาญสิคะ ขู่กลับเลย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวไปไกลๆเลยนะเจ้าหมาบ้า
<laughs> ครับผม
ก็เลยกลายเป็นภาพการวิ่งไล่จับกันทั่วบ้าน ข้าวอาจจะนึกว่าเล่นสนุกอะค่ะ แต่เหมียวนี่คือหนีจริงจังเลย
ครับครับ ภาพแบบนี้จริง ๆ มันก็สะท้อนความแตกต่างที่เรามักจะรับรู้กันอยู่แล้วนะครับ ระหว่างหมากับแมว ทั้งเรื่องพลังงานหรือว่าความต้องการเข้าสังคมอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าไอ้พฤติกรรมที่ดูเหมือนจะตายตัวแบบนี้ มันจะเปลี่ยนได้ไหมถ้าเจอสถานการณ์บางอย่าง
นั่นสิคะ แล้วสถานการณ์ที่ว่าเนี้ยมันก็มาถึงจริง ๆ ค่ะ คือมีอยู่วันหนึ่งเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหนักมาก เสียงฟ้าดังเปรี้ยงปร้างเลย
ครับ
ทั้งคู่คือตกใจสุดขีดลืมเรื่องทะเลาะกันไปเลยค่ะ ข้าวที่เคยคึกๆอะค่ะ กลับแบบตัวสั่นงันงกไปซ่อนอยู่ใต้โซฟาโน่น
อ้าวเหรอครับ
ส่วนเหมียวก็เหมือนกัน ขนฟูฟ่องเลยปีนขึ้นไปหลบบนตู้สูง
อืม จุดนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับ คือไอ้ความกลัวสุดขีดที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวปรับสมดุลชั่วคราวเลยนะ มันลบสถานะคู่กัดหรือว่าลำดับอะไรที่เคยมีไปก่อน
ๆ ใช่ใช่ค่ะ
ในเรื่องเขาใช้คำดีมากว่า ในแววตาของทั้งคู่ ไม่ได้มีความเป็นศัตรูหลงเหลืออยู่เลย มีแต่ความหวาดกลัวในสิ่งเดียวกัน
โห ใช่เลยค่ะ
มันเผยให้เห็นความเปราะบางข้างในที่จริง ๆ แล้วเหมือนกันออกมา
และเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกค่ะ ตอนที่ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงมาใกล้ ๆ เลย
ครับ
เจ้าเหมียวที่อยู่บนตู้นั่นแหละค่ะ สะดุ้งสุดตัวเลยเสียหลักแล้วก็ร่วงลงมา
อ้าว
วินาทีนั้นเลยนะคะ เจ้าข้าวที่กลัวจนตัวสั่นอยู่ใต้โซฟานะคะ กลับพุ่งพรวดออกมาเลย แบบด้วยสัญชาตญาณน่ะมากๆ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัวเองพุ่งเข้าไปรับเจ้าเหมียวไว้พอดีเป๊ะเลย
โห
ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ทั้งสองตัวก็ล้มกลิ้งไปด้วยกัน เหมียวที่ยังช็อกอยู่ก็ซุกหน้าเข้าหาอกอุ่นๆของข้าว
ครับ
ส่วนข้าวเองก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเลย คือค่อยๆเลียหัวปลอบใจเหมียวเบาๆค่ะ
แต่มันคือการที่สัญชาตญาณการปกป้องที่มันอยู่ลึกๆของข้าวเนี่ย มันรุนแรงแล้วก็ฉับพลัน พอที่จะลบพฤติกรรมคู่กัดเดิมๆไปได้ในเสี้ยววินาทีเลย
จริงค่ะ เหมือนกดสวิตช์เลย
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นว่าในสภาวะคับขัน หรือแบบความเป็นความตายเนี่ยลำดับความสำคัญ กลไกตอบสนองของสิ่งมีชีวิต มันพลิกได้เลยนะ ไม่น่าเชื่อจริง
ค่ะค่ะ พฤติกรรมเดิมๆหายไปเลยเมื่อเจอสถานการณ์บีบคั้นสุดขีด แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พอพายุสงบแล้วเป็นไงต่อ
ๆ ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเลยครับ คือไม่ใช่คู่กัดที่เห็นหน้าต้องแลกเขี้ยวใส่อีกแล้ว
อ๋อค่ะ
ถึงจะยังมีการหยอกล้อวิ่งไล่กันอยู่บ้างนะคะ แต่บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นเหมือนเพื่อนเล่นกันมากกว่า มีความอดทนให้กันมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับครับ
เรื่องนี้มันก็เลยตอกย้ำแนวคิดที่ว่าประสบการณ์ร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มันยากลำบากหรือต้องพึ่งพากันเนี่ย มันสร้างสายใยที่แน่นแฟ้นขึ้นมาได้จริงๆ
ค่ะ
แม้แต่ในคู่ที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้เลยก็ตาม ความเปราะบางที่ต่างฝ่ายต่างเห็นในตอนนั้น มันกลายเป็นรากฐานของความเข้าใจแบบใหม่ไปเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
เหมือนที่เรื่องเล่าเขาสรุปไว้ดีมากเลยครับว่า พวกมันเรียนรู้แล้วว่าในยามที่หวาดกลัวที่สุด พวกมันก็ยังมีกันและกันเสมอ
เป็นบทสรุปที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ จากคู่ปรับที่ไม่ชอบหน้ากัน กลายมาเป็นเพื่อนที่พึ่งพากันได้
ครับ
ทั้งหมดนี้เกิดจากพายุแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งท้ายให้เราคิดต่อได้น่าสนใจเหมือนกันนะ
คะ ยังไงคะ
ว่ามันจะมีสถานการณ์ไม่คาดฝันรูปแบบไหนอีกบ้างในชีวิตเรา ที่อาจจะเผยให้เห็นความเห็นอกเห็นใจ หรือสายสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสัญชาตญาณลึกๆ บางอย่าง
อ๋อ ค่ะ
ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราหรือคนรอบข้างออกมาในแบบที่เราเองก็คาดไม่ถึง เหมือนที่เจ้าข้าวแสดงออกมาในเรื่องนี้ไงครับ
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะทำให้เรามองความสัมพันธ์ต่างๆ รอบตัวเรา ในมุมที่มันต่างออกไปจากเดิมก็ได้นะครับ